สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่อ่างเก็บน้ำห้วยยาง บ้านห้วยยางตำบลเมืองหลวงอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง พาทุกท่านมาเบิงเพิ่นตกปลากันนะครับพี่น้องครับพูนทั้งพุ่นก็มีคือกันนะครับพี่น้องพุ่นทั้งพุ่นก็ได้ตัวนี่
อืม
โอ้เพิ่นได้อยู่ตัวนี่นั่นทั้งนั้นก็ได้โอ้หมานหมานหมาน โอ้เพิ่นตกปลาได้อยู่นะครับพี่น้องครับทั้งพุ่นได้อยู่ ทั้งนี้บ่ทันได้เลยเนาะทั้งนี้
แมนครับทั้งที่เอาม้วนอย่างเดียวครับ
ทั้งนี้บ่ทันได้เลยเอาม่วนอย่างเดียวบ่
จะมาให้อาหารปลาครับ
นี่ครับ ใส่เหยื่อหยังล่ะครับตก
ขี่กระเดือน อันนั้น
ทางพุ่นกับขี้กระเดือนคือกันบ่
นบอนมปังครับ
โหทั้งพุ่นขนมปังบ่
เหยื่อสำเร็จ
โอ้ทั้งพุ่นนั่นเพิ่นหมานกันอยู่เด้อครับพี่น้องครับนั่นได้อีกแล้วบ่นั่น ทางพุ่นเพิ่นหมานแต่ว่าทางนี้เอาม่วนอย่างเดียวบ่พ่อใหญ่
แมนแมน
บ่หมานก็สร้างมันเนาะ
บอกมาก็สร้าง
โอ้ทั้งนั้นได้อีกแล้วพี่น้องนั่นทั้งนั้นได้อีกแล้วนั่นนั่น โอ้หมานหมานหมาน
ถือว่าเป็นการ
โอ้ทั้งนั้นหมานเนาะทั้งนั้นเนาะ
แมน ถือว่าเป็นการพักผ่อน
ครับ โอ้หมานหมานหมานได้หลายแล้วมั้งนั่นเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งทั้งพุ่นดีกว่า
ไปเบิ่งไปเบิ่งครับ
เดี๋ยวผมย่างไปทั้งพุ่นเด้อ นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศอยู่หนาเขื่อนห้วยยางนะครับพี่น้องครับ เขื่อนห้วยยางหรือว่าอ่างเก็บน้ำห้วยยางบ้านห้วยยางอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยยางนะครับน้ำก็ ไหลสวยทีเดียวนะครับเดี๋ยวพามาดูทางนี้ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับก็คือบรรยากาศของ อ่างเก็บน้ำห้วยยางนะครับบ้านห้วยยาง อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ น้ำไหลแรงเลยครับพี่น้องครับไหลเวียนๆเลยนะครับ แล้วก็ไหลลงไปทั้งพุ่นแหละครับพี่น้องครับเพิ่นนั่งตกปลากันอยู่ทั้งพุ่นนะครับ เดี๋ยวสิพาทุกท่านนะครับไปเบิ่ง เพิ่นนั่งตกปลากันนะครับพี่น้องครับว่าเป็นยังไงแน่ทั้งพุ่นครับพี่น้องครับ เอานี่แหละครับพี่น้องครับพามาเบิ่งเพิ่นตกปลากันใส่เหยื่ออีหยังครับคือเขียวๆ
อันนี้ของไข่เขียวครับ
บ่ โอ้นี่บ่ครับปลาที่ได้เขาเอิ้นปลาหยังก็ครับเนี่ย
ครับ มันป้านะครับป้าไปไข่ครับ
ปลาอีไทยบ่เนี่ย
ป้าขาวไป
แม่นางตกนั่นนะบ่ครับเนี่ย
ขึ้นเต็มลา
บ่อ๋อครับเดี๋ยวไปเบิ่งทั้งพุ่นเด้อว่าเพิ่นได้หลายบ่ทั้งพุ่น พุ่นละทั้งพุ่นละ นี่นะครับทั้งนี้เพิ่นก็ได้อยู่นะครับพี่น้องครับได้ปลาขาวอีไทยนะครับเพิ่นว่าได้อยู่นะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับบริเวณด้านล่างของอ่างเก็บน้ำห้วยยาง ตำบลเมืองหลวงนั่นได้แล้วตัวนี้โอ้หมานหมานหมาน โอ้แน่นอนเลยเนาะผู้นี้คือหมานดีแท้ ข้าวเดียวก็ได้ข้าวเดียวก็ได้นะครับ อันนี้บอกของผู้นี้เพิ่นบ่นี่ใส่นี่บ่ใส่แก้วนี่บ่ เอาคือบ่เอาใส่น้ำกัน ใส่แก้วเลยบ่เจ้ามันสิบ่เต็มบ่ล้นบ่นี่ ฮะ โอ้แน่นอนนะผู้หญิงมันก็ตกเบ็ดเป็นเลยตกปลาเป็นเจ้าคือตกเป็น ฮะตกปลามานานแล้วบ่ครับ
หนูตกปลากด
โอ้แต่ก่อนน่ะตกปลากดนี่บ่ใส่เบ็ดฝรั่งเฮานี่บ่
แม่นจ้ะ
โอ้ไปฝึกตกมาทางไหนคือตกเป็น โอ้แน่นอนเลยเราตกปลาได้
เขามีออกไปก็เลยมาเล่น
กันเลยบ่
แม่น
ตกมาจากปีแล้วครับ การตกปลาเนี่ยใส่เบ็ดแน่นี่
กำลังตก มาใน3-4 ปีเนี่ย
อ๋อ3-4 ปีบ่ ที่แรกเลยนี่ใส่เบ็ดบ้านเฮาบ่
ก็
ใส่เบ็ดแนวนี้เลยบ่
บ่ค่อยตกปลาแนวนี้เดี๋ยว
บ่ไปตกแต่ปลาใหญ่บ่
แม่นตกแต่ พวกปลากดปลา
โอ้มันตอนนี้มาลองเบิ่ง
เลยมาลองเบิ่ง
ครับครับนั่นแหละครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศ ด้านหลังของอ่างเก็บน้ำห้วยยางนะครับ พี่น้องอำเภอ ห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เอาไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ